แกะยังไงนะ
ว่าตัวไหนอะ
ตัวนี้
ไม่ออกยังไง มันหลุดได้ไหม
ไม่ได้ เราออกตรงนี้ ตัวนี้
เออ
อ้อมดึงออกนะ อย่าบังดิ อ่ะ ดึงออก ได้ไหม
มันจะดึงยังไงมันไม่ออก มันอยู่
แหลมแหลม อ่ะดึงออก
ตัวนี้ตัวนั้นวะ
ไอ้กลมๆนะครับ
เป็นนี่แหละ
เห็นไหม ถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องซ่อม
เออ
เราก็ใช้ได้เลย
เออ
นี่
จริงเออ
เอาลอง
แน่สงสัยจะเป็นตัวนั้นแน่ที่ว่ามันล็อกนะไอ้ตัวเนี้ยต้องเอาออกนะ
เอาตัวนี้ออก
เนี่ยตัวเดียวมันบังคับไอ้
นั่นแหละ
บังคับไอ้นั่นเลย
หางเฟือง
ไอ้เฟืองไอ้พลาสติกอ่ะ เอออย่างนี้
แต่ว่ามันต้องทำงานคู่กันกับไอ้สีเหลืองนี้แต่ว่ามันทำอย่างไรเราไม่รู้
เออ เออแล้ว เออ
อย่างนี้เราเอามันออก
เนี่ย เออเงี้ยเงี้ยเราดึงละแล้วดึงกลับ
เราดึงก็ดึงได้ปกติพอสมมติว่า
เออ
มันจะต้องทำงานใช่ป่ะมัน
เออ
มีการกระชากนี่
เออ
ก็จะล็อกเลยไง
นะ นี่
เออเวลานั้นเราดึงธรรมดาเวลานั้นเราเออเรารู้ว่าเงี้ยเรามา
ครับ แค่นี้เองไม่ต้องเสียเงินไปซ่อมไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่แล้ว
ไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อใหม่แล้ว
เออ
หลายพันอยู่นะเนี่ยซื้อทั้ง้ชุด
โอ ไม่ใช่นี้น้อยนะเนี่ย
ไปใส่ศูนย์อีกนี่เท่าไหร่อีกอะ
นะ
ถ้าไปใส่ที่ศูนย์อีกเท่าไหร่อีกอะ
ก็ไอ้ตัวที่ตัวว่ามันหลายตังค์
นั่นแหละ
เราไม่ซ่อมยังไงก็เราก็ไม่ซ่อมเราซ่อมแบบเพราะแบบนี้เอาดึงที่แขวนเฉย
เออ
เราไม่หวังอะไรเราเอาแค่แขวนนี่เราไม่ได้ไปไหนนี่
ใช่
เข้าใจเปล่า
นานๆออกไปทีเนาะ
ไปโอ้โหเวลาไปใต้ทีปีจะไปที
นั่นแหละ
โอ้
ไม่เสียเงินซื้อทำไมมันก็ใช้ได้
โอเคจบ
เออเออ
อันนี้ก็พี่เก็บไว้ แล้วเก็บตัวนี้ไว้แทน
เห็นไหม
ซ่อมให้มันสมบูรณ์เป๊ะ
ต้องเอา
โอ้ ไม่ได้ซ่อมแล้วซ่อมต้องซื้อใหม่แล้ว
โอ้โหอะไร
ไม่เอาเลย ไอ้นี่แกะยากมากเลย
อะไรของมันเดี๋ยว
ปลั๊ก ไว้ให้มันระเบิดไง
นะ
สมมติว่ามีอุบัติเหตุปุ๊บ มันจะจ่ายไฟเหมือนถุงลมอ่ะถ้าถุงลมระเบิดนี่ก็ระเบิดตึ๊บตอนนี้ระเบิดปุ๊บมันก็จะไปดันเขี้ยว
นะ
ให้มันล็อก ของมิตซูก็มี เขาก็ทำแบบใหม่แบบนี้ หักแล้ว
โอเค โอเค ล็อกนี่ มันจะล็อก เวลานั่นดึงล็อกเวลานั่นมันหนักมันทำงานจะดึงล็อก